แทนของเรานะคะ แม่ควานพี่ควานบุญชูนะคะ มามอบให้น้องครับ นี่นะคะบักลาดีใจบ่ครับ นี่นะคะ2,000 คะแนนนี้น้องจะเอาไปทำอะไรเนาะ ให้ <laughs> น้องบอกว่าอยากกินขนมอร่อยอร่อยนะคะแม่แม่ไว้ซื้อกับข้าวนะเดี๋ยวมาถามน้องกันบักลาอยากไปโรงเรียนบ่ลูก อยากไปน้องอยากไปโรงเรียน น้องอยากไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะแม่แม่ นี่นะคะ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะคะแม่แม่ทำให้เราน้ำตาไหลเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะแม่แม่ช่วงเย็นนะคะ ที่เราจะออกเดินทาง on tour ในหมู่บ้านนะคะแม่แม่นี่นะคะ เราก็จะไปตามหาบ้านของคุณน้านะคะ กับน้องตัวเล็กที่มากรอกน้ำไปดื่มนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะคะ ที่ท่านเมตตาน้องและครอบครัวเนาะ
ครับต้องขอบคุณแม่
นี่นะคะ
FC นะครับผม
ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่พระของชาวช้าง ไม่ได้รักแค่ช้างนะคะแม่แม่เมตตาทั้งมนุษย์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะตามหาน้องเจอหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าบ้านอยู่บนโนนนี่
บ้านอยู่นี่ซ้ายมือ
ไหนหลังไหน
ฝั่งซ้ายมือเนี่ย
หลังซ้ายมือนี่บ่
นี่นะคะแม่แม่น้องไผ่ได้ มาดูแต่ว่าตอนที่น้องไผ่มาหา คือไม่มีคนอยู่บ้านอะควันตรง เราจะทำยังไง
หลังบ้านเขาเข้าไปแล้วบ่
หลังบ้านก็เข้าไปแล้ว แต่ว่าจักรยานที่น้องปั่นมากับแม่นั้นคือหายไม่อยู่นะคะ หายไปไหนไม่รู้
อันนี้คือบ้านเอื้ออาทรนะครับผม
บ้านเอื้ออาทรบ้านที่หลวงสร้างให้นะคะแม่ๆที่ตรงนี้นะคะ
หลวง สร้างให้
นี่นะคะ แต่น้องไม่อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในดูในหมู่บ้านดูว่า จะเจอน้องหรือเปล่านะคะ
ลองเดินไปดูก่อน
นี่นะคะเดี๋ยวน้องไผ่จะพาแม่ๆไปดูนะคะ บ้านเขาเป็นยังไงนะคะ มีแต่เสียงน้องหมานะคะแม่ๆ เห็นคุณยายที่เราพักเราท่านเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้นะคะใหม่ๆตรงนี้ก็คือเป็นบ้านเอื้ออาทรบ้านหลวงสร้างให้นะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนน้องอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
นายเขาอยู่เนาะ
วันต้องมาถามหานะคะแม่ๆนี่นะคะ แต่ก่อนน้องอยู่บ้านหลังนี้นะคะแม่ๆไม่มีใครอยู่นะคะ
ไม่มีคนอยู่ สงสัยไปหาปูหาปลากินมั้ง
นี่แต่ก่อน
น่าจะไปขุดปู
คุณยายบอกว่าแต่ก่อนอยู่บ้านหลังนี้ควันโต้งแล้วทีนี้เพิ่งมีหลวงสร้างให้ แต่ก่อนอยู่แบบนี้นะคะแม่ๆแล้วทีนี้ก็มามีหลวงสร้างให้นะคะ
ไปเดี๋ยวรอตอนเย็นๆเผื่อเจอคน
นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปในไปทัวร์ก่อนเดี๋ยวช่วง เย็นๆเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ครับ
เรามาหาแล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะคะแม่ๆมีแต่น้องหมานะคะ
เราจะไปทัวร์หมู่บ้านเขานั่นแหละครับผม
เราจะไปทัวร์ในหมู่บ้านของคุณน้าใช่ไหม
ใช่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่ว่า
หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าคุณน้าท่าน
ข้างนอก
ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะมาอยู่กลางทุ่งนะคะแม่ๆ นะคะ เผื่อไปเจอคุณน้าอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
ใช่เจอหมู่บ้าน
นะคะเดี๋ยวไปหาพร้อมกันเนาะแม่ๆให้แม่ช่วยเราไปหา
ครับ ไปทัวร์ด้วยเผื่
<laughs> ไปทัวร์ด้วยนะคะ
อพาลูกพาหลานเข้าไปซื้อกับข้าวบ้างเผื่อจะได้เจอ
เผื่อพาเจ้าตัวน้อยไปซื้อกับข้าวนี่ไงใช่ไหมไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
แม้น
ไม่ใช่
อันนั้นจำน้ำ
ไม่ใช่คนนี้
จำขวดน้ำได้อยู่แล้ว
บ้านเรารู้แล้วนะคะเพราะว่าเป็นคุณยายที่เราพักคุณยายบอกเรานะคะแม่ๆแต่ว่าไม่มีใครอยู่นะคะ นี่นะคะน้องไพก็มารอบที่2ที่3แล้วเนาะแม่ขวัญ
จ้ะรอบสามแล้ว
เรามารอบ3แล้วนะคะมาตามหาน้องนี่นะคะ น้องมาแล้วนะคะน้องอยู่บ้านแล้วนะคะ เรามา2รอบที่แล้วไม่เจอน้องคุณน้าบอกว่าไปในหมู่บ้านนะคะไปเล่นกับ เด็กๆพาน้องไปเล่นในหมู่บ้านนะคะนี่นะคะสวัสดีครับ
ไม่จ้ะ
โอ้นี่นะคะ สองแม่ลูกนะคะอันนี้เป็นบ้านหลังเก่าบ่จ้ะบ้านหลังนี้นะคะแม่ๆเป็นบ้านหลังเก่านะคะแล้วก็มีบ้านหลังใหม่ที่เป็นโครงการหลวงสร้างให้นะ นี่นะคะแม่ๆแต่ก่อนน้องอยู่แบบนี้นะคะ คุณพ่อไปไหนครับ
ไปทำงานครับ
ไปทำงานที่ไหนครับ
อยู่ชุมแพครับ
ชุมแพ
อยู่ชุมแพนะคะคุณพ่อไปทำงานอยู่ชุมแพ อยู่กันสองคนป่ะจ๊ะ
จ้ะ
อยู่กันสองคนแม่ลูกคุณพ่อไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะแม่ๆนี่นะคะ น้องจะดีใจหรือเปล่านะวันนี้นะ <laughs> บักลาดีใจบ่ครับ
ดีใจครับ
<laughs> นะนี่นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่พระของชาวช้างนะคะแม่ๆไม่ได้รักแค่น้องช้างนะคะรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะได้มอบคะแนนมาผ่านน้องไผ่ควานโต้งนะคะ 2,000 คะแนนก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่พระของเราด้วยนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ 2,000 คะแนนนะคะนี่นะคะก็เป็นตัวแทนของเรานะคะแม่ควานพี่ควานบุญชูนะคะมามอบให้น้องครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
บักลาดีใจบ่ครับ
ดีใจครับ
นี่นะคะ 2,000 คะแนนนี้น้องจะเอาไปทำอะไรเนาะ
ไปซื้อน้ำกินครับ
ให้ <laughs> น้องบอกว่าอยากกินขนมอร่อยอร่อยนะคะแม่ๆไว้ซื้อกับข้าวนะคะ
น้องเอาไปซื้อ
บักลาอยากกินอหย่างเนาะ
<laughs> นี่นะคะ
เอาแม่เอาก็ได้
บักลาดีใจบ่ <sighs> เอาขอบคุณเพิ่นแล้ว
แต่พวกนี้
ขอบคุณแม่ๆนะคะ นี่นะคะ น้องดีใจนะคะ ที่น้องได้คะแนนในวันนี้นะคะ ก็ให้คุณน้าและน้องเก็บไว้เป็นค่ากับข้าวแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ แม่ๆน้องไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ เพราะว่าไม่มีชุดนักเรียนนะคะ แต่ก่อนคุณน้าก็บอกว่าได้ไปโรงเรียนอยู่พอหลังๆมาไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแม่ๆมันต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่เนาะ นะคะ
ไปไปเฮียนไป
นะคะ เป็นบ้านเก่านะคะแม่ๆ น้องก็ใช้น้ำที่ไหนนี่
เป็นน้ำใดจ้ะ
อ๋อ
น้ำใด
นี่นะคะ ก็ใช้รถเข็นน้ำนะคะแม่ๆน้องไผ่ก็ได้มาดูนะคะ คนเราก็สู้ชีวิตไปนะคะแม่ๆ น้องบอกว่าน้องไปเล่นในหมู่บ้านมานะคะ
หนูอยากไปโรงเรียนบ่
ที่เรามาแล้วไม่เห็นน้องนะคะ
อยากไปอยู่
เดี๋ยวมาถามน้องกันบักหลาอยากไปโรงเรียนบ่ลูก อยากไปน้องอยากไปโรงเรียน น้องอยากไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะแม่ๆนี่นะคะ
จ้ะ
สิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะคะแม่ๆทำให้เราน้ำตาไหลเลยนะคะ เราเจอสิ่งที่ลำบากกว่าเราเยอะนะคะ
เรียนแต่อยู่ผู้เดียวอยู่บ้านบ่ลูก
บ่มีหมู่แล้วเลยอยู่ผู้เดียวเลยบ่มีหมู่เลยไปเล่นนำหมู่
เล่นผู้เดียวเล่นอยู่ผู้เดียว
อยู่แบบเพื่อนๆไปโรงเรียนหมดนะคะแม่ๆน้องก็อยู่บ้านคนเดียวกับคุณแม่นะคะ นะคะ ก็บอก แม่พาไปไหนน้องก็ไปด้วยนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้น้องไผ่ก็ได้มาเป็นตัวแทนให้แล้วนะคะ ยังไงเองน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนที่มอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ